วันทอง เจ้าทำอะไรอยู่หรือ
ข้าดูปลาอยู่ค่ะพี่ขุน ดูตรงนั้นนะคะพี่ขุน ถ้าดูให้ดีนะคะมันจะมีปลาไหลด้วย เดี๋ยววันนี้ฉันจะทำกับข้าวให้พี่ขุนแผนกินเองนะ
ขอบใจจ้ะแม่วันทอง แม่วันทอง ไปเดินเล่นกับฉันตรงนู้นหน่อยสิ
ได้สิจ้าพ่อขุนแผน ไป
แม่วันทอง ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้า
มีอะไรหรือพ่อขุนแผน
พี่ต้องไปออกรบ
จริงเลยพี่ขุนแผนพี่ขุนแผนไม่ไปไม่ได้หรอฉันไม่อยากให้พี่ไปเลยอ่ะ
ฮะ ไอ้ขุนแผนจะออกไปรบหรือ <laughs> แม่วันทองเสร็จข้า
พี่ขุนแผน อย่าไปเลย ข้าขอร้องล่ะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอก พี่ต้องทำเพื่อประเทศชาติ พี่ไปแล้วนะ
ไปได้ไหมอ่ะพี่ขุนแผนพี่ขุนแผน พี่ขุนแผน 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 พี่อย่าเป็นอะไรไปนะ แต่พี่เป็นอะไรขึ้นมาพี่ก็อย่าลืมทำพินัยกรรมให้ฉันด้วยนะ พี่ขุนแผนไม่อยู่ข้าเหงามากเลย เมื่อไหร่พี่เขาจะกลับมานะ
เอ้าแม่วันทองนี่เจ้าทำอะไรอยู่หรือ
เอ้าก็ข้าพายเรืออยู่สิถามมาได้
นี่เจ้าท่าจะเพี้ยนนะพายอะไรตรงนั้นน่ะแม่วันทองนี่เจ้ามาพายเรือบนบกเนี่ยนะแม่วันทอง
อ่ะก็ใช่สิใช่ไหมหรือพ่อขุนช้างฝึกไว้เผื่อปีหน้าเขามีแข่งเรือยาวข้าจะได้ชนะคนอื่นเขาบ้างอ่ะเนี่ยปีที่แล้วอ่ะชนะได้เหรียญทองปีนี้ก็ต้องออก เหรียญทองอีกอันหนึ่ง
สงสัยคิดถึงขุนแผนจนเพี้ยนไปแล้ว
รัก ไม่รัก
แม่วันทอง
รัก
แม่วันทองแม่วันทอง
ไอ้หรือพ่อช้าง
ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้าอ่ะเสร็จข้าแน่
บอกอะไรข้าว
เรื่องของไอ้ขุนแผนไง <laughs> แม่วันทอง
หัวเราะอะไรคนเดียว
ก็ไอ้ขุนแผนอ่ะ
จะพูดอะไรก็พูดมาไม่พูดก็ได้ขี้เกียจฟังแล้ว
เอ้า
น่าเบื่อ
แม่วันทองจ๋า
เมื่อไหร่พี่ขุนแผนจะกลับมานะ
แม่วันทองทำไมต้องหนีข้าด้วย
ก็เจ้ามันน่ารำคาญนี่ไอ้ขุนช้าง
นี่เจ้ารู้หรือยัง ว่าไอ้ขุนแผนอ่ะมันตายเสียแล้ว
ฮะ ขุนแผนตายแล้ว ไม่ โธ่พี่คุณแผน พี่ตายแล้วจริงๆนะ
นี่แม่วันทองถ้าให้ขุนแผนตายอ่ะเจ้ามาเป็นเมียข้าเถอะ
ถ้าข้าจะเป็นเมียเจ้าอ่ะข้ายอมตายซะดีกว่า
แม่วันทอง โอ้ยแม่วันทองเดี๋ยวก่อนรอข้าด้วย
เดี๋ยวก่อนคุณช้างพี่คุณแผนได้เขียนพินัยกรรมให้ฉันปะ
มันเขียนสิมันเขียนให้เจ้าอ่ะมันเป็นเมียข้า
จริงเหรอเป็นเมียมันเนี่ยนะ ไม่
แม่วันทองรอข้าด้วย
อือหือนี่ข้ามาถึงเมืองศรีวิชัยแล้วหรือนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าปากใต้บ้านเราอะแม่ มาถึงปากใต้แล้วเนี่ยข้าอยากกินน้ำชุบสตอเลยเนี่ย เฮ้ยเจ้าชบาแก้ว นี่เจ้าเป็นอะไรอะ
เฮ้ยพี่บ่าว พี่บ่าวพี่บ่าวเป็นไรไหม พี่บ่าวพี่บ่าวตื่นแล้วพี่บ่าวพี่บ่าว พี่บ่าวนั่งก่อนจ้า พี่บ่าวเป็นไรไหมนี่โอ้ย
เจ้าพูดภาษาอะไรหรือ
ภาษาตาจ้ะพี่บ่าวพี่บ่าวอยู่เมืองคอนนี่ พี่บ่าวต้องการน้ำเหนื่อยข้าวเหนื่อยอะไรไหมพี่บ่าวดูเหนื่อยมากเลยนะจ๊ะพี่บ่าวแล้วพี่บ่าวมาแต่ไหนนี่
พี่อะมาจากเมืองอโยธยานู่นน่ะ
พี่บ่าวมาไกลนะสาวานะ
แล้วน้องชื่ออะไรเหรอเนี่ย
ฉันชื่อราวทองจะพี
แล้วน้องมีแฟนหรือยังอะ
ฉันยังไม่มีจ้ะ
งั้น เรามาคบกันไหม
ไม่ได้จ้ะ
ยายค่ะต้องใช้คาถานะ พุทโธจับจิตธัมโมจับใจสังโฆรักไข้พุทโธมามาธัมโมมามาสังโฆมามา
ไปพี่บ่าวกลับบ้านมาเลยค่ะพี่บ่าวลุกขึ้น
แม่วันทองข้าบอกแล้วอยู่กับข้าสบายกว่าไอ้ขุนแผนตั้งเยอะ
แต่ข้าก็คิดถึงพี่คุณแผนอยู่ดีอะ
แต่มันตายไปแล้วนะ ไปเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่านะจ๊ะแม่วันทอง
ตามพี่มานะ เนี่ยเรือของพี่ แม่วันทองจ๋า
พี่คุณแผนพี่ยังไม่ตายเหรอ
ใช่จ้ะแม่วันทอง
นั่นใครอะที่มาจับมือถือแข่งกับพี่ขุนแผนอะ
เนี่ยเป็นเมียข้าเอง แม่วันทอง
ทำไม แฟนใหม่หน้าตามคุ้นจัง
คุณได้เบื่อหนึ่งใจย่อนี่หนูอยู่คอนเด้อ
สำเนียงพี่ก็พิการนะพี่คุณแผนพี่ไปอยู่กับคนที่พูดจาพี่ก็พิการได้นะอยู่กับฉันมา
อยู่กับหนุ่ยค่ะ
พูดอะไรผมไม่รู้เรื่องมานี่คุณแผนพี่ต้องเลือกแล้วแหละจะเลือกแฟนใหม่จะเลือกแฟนเก่า
อยู่กับหนุ่ยค่ะ
คุณแผนคะเลือกฉันเลยค่ะมา
ไม่ได้ค่ะคุณแผนต้องเป็นของหนุ่ย
เอ๊ะ ว่าแต่พี่บอกว่าพี่จะไปทางเหนือ ทำไมพี่ได้เมียใต้อะ
พี่หลงทางอ่ะแม่วันทอง
ใกล้กันมากเลยหรือเหนือกับใต้
ไปพี่บ่าวอย่าไปแล่งตาเสียเวลา
ไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันมาพี่ทั้งสองคน
สองคนเหรอไม่เอาพี่คุณแผนต้องเลือกคนเดียว
เป็นของหนุ่ยอ่ะต้องเป็นของหนุ่ยอ่ะต้องเป็นของหนุ่ยอ่ะ
คุณแผนต้องเลือกคนเดียวเท่านั้นนะคะ
ของหนุ่ย
แม่วันทอง แล้วข้าล่ะ แม่วันทอง แม่วันทองต้องเป็นของข้า
เป็นไงตักพี่นุ่มไหม
พี่บ่าว
พี่คุณแผน
พี่บ่าวหรือว่าพี่บ่าวจะหนูไม่ย่อแล้วถ้าทำแบบนี้หนูรับไม่ได้หนูกลับคอนว่า
สุดท้ายแล้วพี่คุณแผนเป็นงี้เหรอ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe บัวด้วย กดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG ตอกทางนี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
แม่วันทองข้าจำบทไม่ได้
<laughs>
ลมหายใจความสดชื่นไมมิน
พี่คุณแผน พี่อยากเป็นอะไรนะ แต่ถ้าพี่ตายอ่ะ พี่ก็อย่าลืมทำพิธีไกร
พินัยกรรม
แม่วันทอง <laughs> เจ้าเป็นนายไพร่ค่ะข้าเป็นนายไพร่เองค่ะ
สเต็ปสาวอะ
ใครขุนอะไรนะใครขุนช้างหรือ
ค่ะ
ค่ะแม่ลาวทองจากเมืองเชียงใหม่เจ้า
ชบาแก้ว นี่เจ้าเป็นไรเนี่ย เฮ้ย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 
ตกลงมาเลยเอาไหม
อ้าว
ให้ถึงพื้นเลยเดี๋ยวพี่นาวิ่งมาช่วยเอง
อ๋อ อย่าให้ข้าท่องคาถานะ นะโม
หันมาทางนี้ได้ไหมเอาใหม่สามมาทางนี้สิกล้องอยู่ตรงนี้3 2 1พูดด้วยอย่าท่าต้องขาเอาใหม่เลยเริ่ม
อ๋อ
ต้องเป็นข้องหนุ่ย
จับด้วยแล้วมันแบบ กล้องหนุ่ยกล้องหนุ่ยทำไมกล้องหนุ่ยมายกคู่นี่อะไรกัน
ถามเล่าเลย ลืมมาละความเงียบ
เหงา ตั้งแต่ครั้งนั้นที่
แต่ข้างในที่
เธอไม่อยู่
ไอ้ทุเรศ เฮ้ย
ระวังตกน้ำมัน
บัวทะเลบัวมานี่มานี่ ฮุลาฮุลา
ในทะเลฮุลาฮุลา
คุณไทย
ทุกเวลาฮุลาฮุลา
ทำไมขุนช้างเต้นนะ
มิสแกน ส่งค่าอร่อย
มิสแกนภูเก็ตค่ะ
เอาหน้าเอาหน้าทักไปอันนี้
มิสแกนพัทลุง
เออ มีอะไรก็ได้เลือกเลยสักอันหนึ่งเริ่ม
มิสแกนกะเล
กะหลีม
แกนอะไร
อ๋อมา
ไหนมิสแกนอะไรคะ
มิสแกนนี่โอลีโอลา